ในจำนวนร้านทั้งหมดที่ถ่ายคลิปมานะคะจากอินดอร์ ร้านนี้เป็นร้านที่ซกมกที่สุดเท่าที่เคยถ่ายมา เป็นร้านเล็กๆกันนะคะ ร้านอื่นเขาก็เล็กๆเหมือนกันแต่ว่าวิธีการจัดร้านของเขาแบบว่า ไม่ ไม่จัดร้านเลย เอาโต๊ะมาตั้ง เอามะพร้าวมาวาง คือ maintenance ไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าเราอยากชิมสิ่งนี้ น้ำมะพร้าวอินเดียแบบปรุงแต่ง ปกติ เขาจะนิยมเฉาะมะพร้าวแล้วก็กินน้ำอย่างเดียวนะคะ แต่ร้านเนี้ยเขาจะเป็นน้ำมะพร้าวแบบปรุงแต่งนะคะ ก็เลยอยากลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง เขาก็เฉาะเอาน้ำมะพร้าวใส่เข้าไปในโหลปั่นนะคะ ซึ่งในโถปั่นเนี่ยมีนมผสมอยู่แล้ว คนขายกับคนซื้อผมยาวพอกันเลย คนอายุมากๆแล้วไว้ผมยาวแล้วมันอยู่ดูยังไงก็ไม่รู้เนาะ
Thank you. Thank you बोला मैंने।
มีตักเนื้อใส่ไปด้วยนะคะ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาพูดถึงมะพร้าวอ่อนเนี่ย คนอินเดียเขาจะไม่ค่อยกินเนื้อมะพร้าว คือแทบจะไม่สนใจเลย จะมีบางคนเท่านั้นที่ชอบกิน แต่ส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยกิน กินแต่น้ำ เนื้อก็ทิ้งไป จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลย เท่าที่เคยเห็นมาแกะเนื้อใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ใส่ล้วงเข้าไปในถัง จกน้ำแข็งใส่ค่ะ ใส่นิดหน่อยไม่เยอะ แล้วก็ใส่เกลือ ปั่น พ่อยืนรอด้วยใจระทึก รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะเพราะโดยปกติเราก็ไม่ค่อยกินแบบนี้เหมือนกัน น้ำมะพร้าวสดอย่างเดียว แม่ สองหนุ่มใหญ่ไว้ผมยาวเท่จริงๆ เขาขายแก้วละ เจ็ดสิบ รูปีนะคะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เท่ากับ ยี่สิบแปด บาท น้ำมะพร้าว ใส่ทั้งเนื้อและนมสด แน่นอน พ่อต้องบอกว่าหวาน คนไม่ชอบของหวานแล้วมากินของหวาน แต่ก็พอกินได้ ไม่ได้หวานมากมายอะไร เขาก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยด้วยซ้ำ ถามถึงว่ารสชาติดีไหมเหรอคะ รสชาติดีอยู่แล้ว น้ำมะพร้าวใส่นมสด ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วย มันก็จะได้เคี้ยวเนื้อนะคะ หนุบหนับ เป็นอันจบคลิปสุดท้ายของเมืองอินดอร์เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ